สวัสดีครับ วันนี้ผมพันตำรวจโท OTAN ชัยยศสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเพครับ จะพามาดูสภาพการจราจรนะครับ ถนนสายล่าง แล้วก็ตรงนี้เขาเรียกว่าถนนเพแกงกลับนะครับเนี่ยซ้ายมือเราเป็นท่าเรืออ่าวพร้าวหรือว่าท่าเรือเสรีนะครับ การจราจรช่วงนี้คล่องตัวครับ อ่าเดี๋ยวผมจะขับไปเรื่อยๆนะครับ ไปถึงตลาดสดนะครับเขาเรียกว่าถนนสายล่าง แล้วก็จะไปที่ตลาดปลาเค็มตลาดร้อยเสา แล้วกลับมาที่ถนนสายบนนะครับ มาดูสภาพการจราจรเป็นยังไงมั่งนะครับ การจราจรถือว่าคล่องตัวมากๆนะครับ ปริมาณรถน้อยนะฮะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะ จริงๆต้องมีนักท่องเที่ยวเยอะนะครับ แต่ว่านักท่องเที่ยวอาจจะไปอยู่บนเกาะแล้วก็ได้นะครับ ต้องดูอีกทีหนึ่งวันอาทิตย์วันที่ นักท่องเที่ยวกลับกันนะครับ ช่วงกลับเนี่ยคงต้องมา จับจ่ายซื้อข้าวซื้อของกันที่ตลาดสด Ban Phe ตลาดปลาเค็มตลาดร้อยเสานะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าแยกท่าเรือเสเออแยกท่าเรือสี Ban Phe นะครับ เข้าสู่ถนนสายล่างแล้ว ถนนดีนะครับ ไม่มีการก่อสร้างนะฮะช่วงนี้ช่วงนี้ดีมากๆนะครับ เป็นวันเวย์นะครับ ระยะทาง แปดร้อย เมตร เอาละเริ่มเข้าสู่ ตลาดแล้วครับ ก็จะมีพี่น้องประชาชนนะครับ จอดรถ ด้านซ้ายนะครับ เพื่อซื้อข้าวซื้อของกัน นะครับ ตรงนี้ก็เป็นตลาดสดแล้วครับ นะฮะ ถ้าจัดจอดรถด้านซ้ายเนี่ยไม่สนิทนะครับ ด้านขวาก็จะมีสิ่งที่ลุกล้ำมั่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ้าใบกันศาสตร์ หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้รถเคลื่อนตัวได้ช้านะครับ ตรงนี้เราคงต้องแก้ไขกันต่อไปนะครับ ปริมาณรถน้อยนะ นักท่องเที่ยวก็ช่วงนี้ก็ยังไม่เยอะนะครับ ระดับนี้ถือว่าสภาพการจราจรนี่คล่องตัว มากๆนะครับ ถ้าเป็นช่วงที่ไฮซีซั่นจริงๆนะฮะ ตรงนี้รถจะค่อนข้างที่จะติดขัดนะครับ เคลื่อนตัวได้ช้า ต้องมีเจ้าหน้าที่จราจรนะครับ คอยมาอำนวยความสะดวกตั้งแต่แยกนู้นนะฮะ แยกที่จะเข้าถนนสายล่างนะเขาเรียกว่าแยกสี ท่าเรือ สี Ban Phe แล้วก็ตรงนี้ก็คือ ตลาดหัวทุ่งนะครับ ตรงนี้ขวามือผมนี่ สวนทางกันได้นะฮะ แต่เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวซ้ายมาตรงนี้ไม่ได้ จะไปทางขวานั้นได้นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าตลาดปลาเค็มนะครับ เนี่ยมีทุกร้านเลยนะฮะ จอดรถได้นะครับ จอดรถที่หน้าร้านได้ แต่ว่าอย่าจอดซ้อนคันนะครับ เพราะตรงนี้เขาสวนทางกันได้ จะพาไปวนดูที่ตลาดร้อยเสานะครับ ซ้ายมือเราเนี่ยฮะ จริงๆเนี่ยมาจอดรถตรงที่ตลาดร้อยเสาตรงนี้นะฮะ มีลานจอดรถเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็สามารถเดินไปที่ตลาดปลาเค็มได้ นะครับ นะตลาดร้อยเสากว้างใหญ่ครับ แต่ว่าก็ยังถือว่ายังเงียบมากๆนะครับ ยังเงียบมากๆ เดี๋ยวกล้องแพนไปทางซ้ายมือนิดนึงนะครับ เห็นไหมฮะ ร้านรวงก็เปิดให้บริการเต็มที่นะครับ ต้อนรับนักท่องเที่ยวกัน หลังจากที่เงียบเหงาไปนานมากๆนะครับ อันนี้ก็แนะนำเลยนะครับสำหรับ นักท่องเที่ยวที่จะมาซื้อข้าวซื้อของ แนะนำว่ามาจอดรถที่ตลาดปลาเค็ม เอ้ยไม่ใช่ แก้ไขนะครับ ที่ตลาดร้อยเสานะฮะ ตรงนี้มีที่จอดรถเยอะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาจอดได้หมดนะครับ ตรงนี้ตลาดร้อยเสา เดี๋ยวผมก็จะเลี้ยวขวาไปนะครับ ถ้าออกซ้ายมือนี้ไปที่แยก แยกไฟแดงปากทางเพนะครับ เป็นถนนเขาเรียกว่าถนนสุขาภิบาลสองนะครับ แต่ผมจะกลับไปจุดเดิมนะครับ นะฮะเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนสายบนนะครับ ซึ่งเป็นถนนคู่ขนานกับถนนสายล่าง สายบนนี้สามารถวิ่งสวนทางกันได้นะครับ แต่ว่าก็เป็น มีร้านรวง เหมือนกันนะครับ ซื้อข้าวซื้อของได้เหมือนกัน แต่ว่าจะไม่เยอะเหมือนกับ ตลาดสดถนนสายล่างนะฮะ ก็เป็นการอัปเดตข้อมูลนะครับ การสภาพการจราจร นะครับ บนถนนเพแกลงกลับถนน ที่จะ ไปขึ้น เรือข้ามฟากไปที่เกาะเสม็ด แล้วก็มาที่ถนนสายล่างนะครับ ตลาดปลาเค็ม ตลาดสด ตลาด ร้อยเสา และก็ถนนสายบนเพื่อกลับไปที่จุดเดิมนะครับ สภาพการจราจรวันนี้นะครับ วันเสาร์ ที่ หก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เวลาก่อนเที่ยงนะครับ ประมาณ สิบโมงนิดๆนะครับ สภาพการจราจรก็ถือว่าคล่องตัวทีเดียวเลยนะครับ หลังจากที่เรา อ่าปิดประเทศไปนานพอสมควรเนาะ ก็เพิ่งได้เปิด และที่เกาะเสม็ดนี่ก็ยกเลิกเคอร์ฟิวไปนะครับเป็นที่เดียวในจังหวัดระยองนะครับ ก็ทำให้รู้สึกว่านักท่องเที่ยวจะคึกคักขึ้นมานะครับ ก็ดีแล้วครับดีฮะ พี่น้องเราก็จะได้ทำมาค้าขายนะครับ ยังไงก็ฝากพี่น้อง ชาวระยองชาวเพของเรานะครับ ช่วยกันเป็นหูเป็นตานะครับช่วยกันสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ ดูแล นักท่องเที่ยวนะครับดูแลเรื่องความปลอดภัย ดูแลเรื่องการจราจรนะครับ เขาบอกว่าเรื่องน้ำใจเนี่ย คนระยองคนเพเนี่ยไม่เป็นรองใครเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ฝากดูเรื่องหน้าร้านด้วยนะครับการจับจองที่จอดรถอะไรต่างๆหรือว่าการ กางร่มนะครับทำเต็นท์หน้าร้านอะไรเงี้ยก็พยายาม อ่าอย่าให้มันยื่นล้ำออกมาถนนมากนักนะครับเพราะว่ามันจะกีดขวางการจราจรได้ นี่ครับ ตอนนี้เป็นถนนเพแกงกลับแล้วนะครับ ด้านขวามือก็จะเป็นท่าเรือต่างๆนะฮะ สภาพการจราจรคล่องตัวมากครับ ผมก็จะพยายามนะครับถ้าไม่ติดภารกิจ ก็พยายามที่จะมาอัปเดตข้อมูลช่วงเช้าๆอย่างนี้นะครับ ให้พี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะอยู่ที่ระยองหรือว่าที่ไหนก็ได้นะครับ ทั่วประเทศทั่วโลกนะครับได้เห็นโอเคสภาพการจราจรของเพเราเป็นยังไงนะครับ ถ้าอยากมาแล้วจะเป็นยังไงการจราจรเป็นยังไงจอดรถตรงไหนท่าเรือมีกี่ท่าอันนี้เราก็จะอัปเดตข้อมูลให้นะครับ นี่ท่าเรือเพนะครับอยู่ตรงข้ามกับสภ.เพเลยนะครับ ท่าเรือนวลทิพย์ มีที่จอดรถเยอะนะครับ ที่จอดรถที่ท่าเรือเลยนี้ก็ประมาณ เกือบ สองพัน คันนะครับ จอดได้ แล้วก็เป็นท่าเรือที่ เขาเช่าไว้ให้จอดฝั่งตรงข้ามอีกก็มีอีกนะครับ แล้วก็เป็นท่าเรือเอ่อเป็นที่จอดรถของเอกชนอีกนะครับ รวมแล้วประมาณสัก สามพัน คันนะครับ ที่จอดรถ ตรงนี้ก็เป็นท่าเรือ อาของเทศบาลตำบลเพนะครับ ก็มีที่จอดรถอยู่ด้านหน้า หรือว่าจะเลยมาอีกนิดหน่อยนะครับ ตรงข้ามกับแมคโครโลตัสนี่ก็จะเป็นที่จอดรถของอา ท่าเรือเทศบาลนะครับ จอดฟรีนะครับ จอดฟรี เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ ที่จอดรถตรงนี้ได้ประมาณสักห้าร้อยคันนะครับ อ่า กว้างขวางเลยทีเดียว นะครับ อ่าตรงนี้ก็จะ แฉะนิดหน่อยเดี๋ยวผมถอยหลังกลับแล้ว จะให้ดูตรงนี้นะฮะที่จอดรถ อยากให้มาเที่ยวกันเยอะๆครับ เดี๋ยวจะวนเข้าไปดูในท่าเรือ เทศบาลนะครับท่าเรือเทศบาล ก็จะมี มีไกด์ <laughs> มาคอยแนะนำ นะครับว่าอ๋อซื้อตั๋วตรงไหนข้ามฟากตรงไหนอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ที่จำหน่ายตั๋วของท่าเรือเทศบาลนะครับ วนออกเลยนะ เดี๋ยวจะไปที่ท่าจอด ท่าเรือของ ท่าเรือนวลทิพย์เนาะ ตรงข้ามท่าเรือนวลทิพย์นี่ก็จะมีที่ ขายของฝากเยอะแยะเหมือนกันนะครับ มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลเรื่องรถเรื่องอะไรให้นะครับ นี่หลบผมนิดนึงโอเค นี่อันนี้ของท่าเรือนวลทิพย์ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะมาเที่ยวก็ศึกษาข้อมูลนิดนึงนะครับ เราจะข้ามไปพักที่ไหนนะครับ รีสอร์ทมีบริการ เรือข้ามฟากตรงไหนที่จอดรถตรงไหนนะครับก็จะมีบริการทั้งหมดนะครับ ด้านตรงข้ามก็เป็น ที่รับฝากรถ โอเคครับสำหรับการอัปเดตข้อมูลประจำวันเสาร์ที่ หก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมพันตำรวจโท OTAN ชัยยงยศ สารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเพขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ